สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูใบเตย และครู Jenny ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันอีกแล้วนะคะ
ในวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อะไรกันคะครูใบเตย
ในวันนี้เราจะมาประดิษฐ์ธงชาติไทยกันค่ะ
น่าสนุกจังเลยค่ะ แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูใบเตย
อุปกรณ์ของเราได้แก่ กระดาษ สีไม้ กรรไกร กาว และหลอดสำหรับดูดน้ำค่ะ
ว้าว แล้วก็มีดินสอและยางลบด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้ว เราไปประดิษฐ์ธงชาติไทยกันเลยค่ะ ไปกันเลย เตรียมกระดาษและดินสอมาวาดรูปธงชาติของเราเลยค่ะ ธงชาติไทยของเรามีทั้งหมด ห้า แถบค่ะเด็กๆ แล้วก็ลงสีกันเลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าธงชาติของเรามีทั้งหมดกี่สีกันนะ สีแรกคือสีแดงก็ให้เด็กๆลงสีแดงเลยค่ะ ส่วนสีขาวก็ใช้กระดาษสีขาวอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องระบายสีนะ สีต่อมาก็คือสีน้ำเงินค่ะ ระบายแบบนี้เลย ระบายไปเรื่อยๆเลยนะคะ และสุดท้ายก็คือสีแดงค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ เหมือนธงชาติหรือยังเอ่ย จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดธงชาติของเราค่ะ ตัดตามรูปทรงที่เราวาดได้เลยนะคะ ครู Jenny ก็จะตัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระมัดระวังในการใช้กรรไกรด้วยนะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะใช้หลอดและกาวค่ะ เราหยิบกาวขึ้นมานะคะ ทาบริเวณกระดาษค่ะ ทาลงไปแบบนี้เลย และก็นำธงชาติของเราไปติดไว้บนหลอดค่ะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็เก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ และก็จะได้ธงชาติหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการประดิษฐ์ธงชาติไทย เด็กๆพอจะทำกันได้หรือเปล่านะ
ในวันนี้คุณครูทั้งสองคนขอมอบหมายงานให้เด็กๆประดิษฐ์ธงชาติไทยที่คุณครูได้สอนไปค่ะ เอ เด็กๆอนุบาลสองทุกคนเราจะทำกันได้หรือเปล่าคะ
เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งผลงานมาให้คุณครูนะคะ
แล้วกลับมาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในครั้งหน้านะคะ
เด็กๆต้องรอติดตามนะคะ ว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อะไรกัน
สำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย